บอสบิ๊กโหมงานหลายจนหน้ามืดค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ บอสบิ๊กเนาะ เพิ่นรับงานหลายทุกมื้อ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือได้ว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นรับงานเยอะมาก แทบไม่มีเวลากินเวลานอนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ชื่อเสียงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยไปที่ไหนใครๆ ก็รู้จัก แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างมาก มาตอนนี้นะคะ เฮ็ดงานหลาย รับงานหลาย ร้องเพลงหลายจนหน้ามืด มื้อนี้เห็นผู้ใหญ่บ้านโพสต์เนาะว่า เมื่อคืนนี้ร้องเพลงอยู่ ตอนขึ้นเสียงสูง หรือก้มรับทิป เหมือนมีอาการจะหน้ามืดฉับพลัน เหมือนจะเป็นลม แต่ฝืนร้องจนจบงาน ครั่นเนื้อครั่นตัว หายใจไม่ทั่วท้อง ฝืนร้องจนจบ วันนี้ทำงานที่ช่องเวิร์กพอยต์ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นจะแวะไปพบหมอครับ คอนเสิร์ตทุกวัน เด็กๆ ในวงลาได้เวลาป่วย แต่เป็นบอสบิ๊ก ห้ามป่วยห้ามลาเด้อ คืนนี้เจอกันคอนเสิร์ตที่ตลาดมารวยโคราชนะครับ เนาะ เพิ่นก็คือรับงานทุกมื้อ รับงานทุกมื้อ ร้องเพลงทุกมื้อ มื้อหนึ่งเนี่ยแล่นสามสี่งานพี่น้อง ก็ให้เกิดอาการเนี่ย พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็มีอาการหน้ามืดฉับพลัน เวียนหน้า ก็คืออาการของคนพักผ่อนน้อยนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนก็เป็นห่วงเนาะ บอสบิ๊กก็บอกว่ารักษาสุขภาพตัวเองเนาะ อย่าโหมงานหนัก เชื่อว่าช่วงนี้น่ะ บอสบิ๊กเพิ่นก็บอกว่าเป็นน้ำขึ้น เฮาก็ต้องรีบตักเนาะพี่น้อง หลายคนก็เป็นห่วงสุขภาพบอสบิ๊ก กะว่าถ้าบ่ไหวเนี่ยก็อยากให้บอสบิ๊กเนี่ยก็พักหาหมอ พักรักษาตัว ให้น้ำเกลือจักหน่อยเนาะ แม่ๆ FC นะคะ เพิ่นก็เป็นห่วง ก็บอกว่าเทคแคร์บอสบิ๊กนะคะ พักบ้าง งานหลาย บ่ได้นอนเต็มที่ ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองนะคะบอส ได้มารู้จักกันแล้วก็อดห่วงบ่ได้ ก็รู้ว่าเจ้าเนี่ยขยัน เจ้านี่ห่วงงาน แต่ก็ต้องดูแลตัวเองไว้บ้าง ไว้ให้ FC เบิ่ง เห็นข่าวออกเยอะ ข่อยก็ใจบ่ดีคือกัน คิดนำเจ้า พักผ่อนน้อย มันสิวูบเด้พี่น้อง กำลังใจคิดดีแล้วไปหาหมอนะคะ เช็คอาการ ดูแลสุขภาพ ก็คือหลายคนเนี่ยบอกว่าให้บอสบิ๊กนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊ก ให้บอสบิ๊กเนี่ยไปหาหมอดูแลสุขภาพนะคะ ให้บอสบิ๊กหายไวๆ ค่ะ พักผ่อนน้อยมาก ทำงานหนัก คนเป็นกันเยอะมาก ก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน ดูแลสุขภาพ ไปหาหมอจ้ะ หลายคนก็เป็นห่วงนะคะพี่น้อง ว่าถึงตอนนี้เนี่ยสุขภาพบอสบิ๊กอาจจะแข็งแรงดี อาจจะบ่มีหยัง แต่ด้วยความที่พักผ่อนน้อย พักผ่อนบ่เพียงพอซุมื้อเนี่ย มันก็อาจสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยขาดเกลือแร่ในร่างกายก็ได้ ขาดเกลือแร่ในร่างกายอาจจะทำให้วูบเป็นลม เป็นลมไปเฉียบพลันชั่วขณะก็ได้สินะ นั่นแหละค่ะ FC เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ หลายคนเพิ่นก็บอกอีกเนาะว่าสุขภาพที่แข็งแรงคือพลังงานที่ดี หากสุขภาพบ่แข็งแรง แม้จะมีเงินหลายร้อยล้านก็สร้างพลังงานที่ดีไม่ได้ ตอนนี้บอสบิ๊กต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ค่อยไปค่อยเป็น ค่อยเด่นค่อยดัง อยู่นานๆ ให้ชื่นชมไปตลอดกาล และแม่เป็นกำลังใจให้จ้า แล้วก็ระวังด้วยนะ อาการเนี่ย ให้อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา ศีลอันดีงาม ใครส่งของอะไรมา มันจะได้ไม่เข้าตัวนะลูก <laughs> มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง อันนี้แม่เพิ่นก็เป็นห่วงนั่นล่ะค่ะ ก็อยากให้บอสบิ๊กเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัว แล้วก็อีได้อยู่กับ FC แฟนคลับไปโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งก็แอบไปเห็นนะคะ บอสบิ๊กโพสต์บอกว่า ผมก็ไม่เคยหวงวิชานะ เพราะก็บอกตลอดอยู่ว่าเล่นเฟซบุ๊กซุมื้อนี้เนี่ย มันได้เงิน ผมอยากให้ FC มีรายได้จากการใช้สื่อมือถือตนเองให้เป็นประโยชน์ และยังได้ค่าขนมอีกด้วยค่ะพี่น้อง มาสอน FC หาเงินอีก สุดยอดเลยค่ะ มิน่าล่ะ เลื่อนเฟซบุ๊กทุกวันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยหายไปจากสื่อเลย หลายคนว่าขอบคุณผู้ใหญ่บ้านอีหลี ก็คือจริงๆ ได้ทั้งค่าขนม ได้ทั้งซัพพอร์ตกันและกันด้วย บอสน่ารักมาก ก็คือบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นบอกว่า บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นบ่เคยหวงวิชา เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็พร้อมที่จะบอก FC เพราะถ้า FC มีรายได้ FC ก็พร้อมที่จะสนับสนุนโตเกียวมิวสิก มันก็เหมือนเป็นการช่วยกัน แล้วบอสบิ๊กเนี่ยก็รักแล้วก็ให้ใจ FC นะคะ แล้วก็เล่นเฟซบุ๊กทุกมื้อนี้เนี่ยมันก็ได้ค่าขนม ได้ ถ้าขยันเฮ็ดขยันหา มันก็แฮ่งได้หลายเนาะ แล้วบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็บ่เคยย้านว่าผู้ใดสิได้ดีกว่าเพิ่นนะ หลายคนก็บอกว่าแบบนี้ไงถึงได้ติดตามตลอด เพราะบ่หวงวิชา ใครเอาคลิปไปลงก็บ่ว่า ให้งานให้อาชีพคนได้บุญกุศลยิ่งนัก ผู้ใหญ่บ้านเอ๋ย มีแต่เจ้าที่เจริญรุ่งเรืองเนาะ ก็คือไผสิเอารูปเอาคลิปเอาหยังเนี่ยไปลง เพิ่นก็บ่เคยว่านะ เพิ่นก็บอกตลอดว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ อยากให้ FC มีรายได้ ซื้อมือถือตนเองเพื่อให้เป็นประโยชน์ ถ้าทุกคนเนี่ยมีรายได้ ยังไงทุกคนก็สนับสนุนโตเกียวมิวสิกอยู่แล้ว บอสบิ๊กก็บอกอีกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยระบบพี่มาร์คเฟซบุ๊กเนี่ยรวนบ่อยหน่อยนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ เราต้องปรับตัวให้ถูกใจพี่มาร์คด้วยนะ จะได้มีการมองเห็นเยอะๆ ช่วงนี้เนี่ยระบบก็คือรวน แต่บอสก็ยังมาบอกเตือนทุกคนว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงปรับเปลี่ยนเนาะ ช่วงจะสิ้นปีแล้ว พี่มาร์คอาจจะปรับกฎใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆ หลายคนก็ปรับเปลี่ยนให้ถูกใจพี่มาร์ค เพื่อที่จะได้อยู่ในสถานการณ์ อยู่ในสายตาของพี่มาร์ค เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาส ขอบคุณบอสบิ๊กที่บ่เคยหวงวิชาให้ FC เนี่ยได้มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนหนึ่งนะ บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะเผื่อแผ่ให้กับทุกคน พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคน พร้อมที่จะมอบสิ่งต่างๆ ให้กับ FC แฟนคลับทุกคน ไม่ว่าใครจะได้หรือไม่ได้อะไรเนี่ย บอสบิ๊กก็พร้อมที่จะสอนตลอด เหมือนลูกๆศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ย บอสบิ๊กบ่เคยทิ้งผู้ใดเลยนะพี่น้อง บอสบิ๊กเนี่ยดูแลทุกคนตลอด แล้วก็ให้ FC เนี่ยสนับสนุนลูกๆศิลปินโตเกียวให้ทุกคนเนี่ยดังๆ ไปด้วยกัน ปังๆ ไปทั่วกัน แล้วมีเห็นบ่ คอนเสิร์ตเนี่ยก็คือหลายๆ คนน่ะ ลูกๆโตเกียวทุกคนเนี่ย ก็คือได้มาลัยกันแน่นทุกคน คืออันโตเกียวนี้มิวสิกเนี่ยก็คือบอสบิ๊กเนี่ยค่ะ พยายามให้ ศิลปินทุกคนเนี่ยมีจุดเด่น มีดึงจุดเด่นของศิลปินแต่ละคนเนี่ยออกมาเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้มีคนเป็นที่รู้จักเนาะ หลายๆ คนก็ได้เข้ามาซัพพอร์ตจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่บอสบิ๊กเนี่ยจริงใจกับ FC แฟนคลับ มันก็เลยเฮ็ดให้ FC แฟนคลับเนี่ยจริงใจตอบกลับมา เฮ็ดให้บอสบิ๊กเนี่ยมาถึงจนทุกวันนี้ แล้วก็เพราะความจริงใจของบอสบิ๊กทำให้ FC ทุกคนเนี่ยเชื่อในตัวบอสบิ๊กว่า เออ บอสบิ๊กเนี่ยมอบใจให้กับ FC จริงๆ เวลา FC แนะนำหรือตักเตือนเรื่องอะไรบอกให้ปรับ บอสบิ๊กก็พร้อมที่จะปรับปรุง แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ หลายคนก็บ่เป็นหยังดอก เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของบอสบิ๊กนะคะ บ่ว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเฮาใช้ร่างกายหนัก ร่างกายก็อาจจะอยากพักผ่อน หลายคนก็เลยเป็นห่วง อยากให้บอสบิ๊กเนี่ยหาเวลาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งก็หลายคนก็เห็นว่ามื้อที่บินมารับมาหาลูกๆ พาไปเที่ยวที่กรุงเทพฯ คือล้ามากๆ ตาเนี่ยล้ามากๆ เหมือนอยากพักผ่อน แต่ฝืน ฝืนพยายามอยากมอบความสุขให้กับคนรอบข้าง มาอยากมอบความสุขให้กับลูก อยากมอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับ แล้วก็อยากดูแลลูกๆ โตเกียวมิวสิกให้ดีที่สุดนะคะ ก็เหมือนบอสบิ๊กบอกแล้วว่าทุกคนในค่ายลาได้ แต่เป็นบอสบิ๊กเนี่ยลาไม่ได้ เพราะบอสบิ๊กคือหัวเรือใหญ่ของโตเกียวมิวสิกนะคะ หลายคนก็บอกว่าดูแลตัวเองด้วย ไปเช็คตรวจสุขภาพบ้าง อย่าโหมงานหนักมากเกินไป พักผ่อนร่างกายนะคะ ร่างกายคือเหมือนเป็นเรือเช่า เป็นบ้านหนึ่งหลังของเราที่เราอาศัยใช้ร่างกายในการทำงานหาเงิน หลายคนก็เป็นห่วงอยากให้บอสบิ๊กรักษาสุขภาพค่ะ มื้อนี้สาวบัวแบก็นำเรื่องราวความน่ารัก แล้วก็ฝากความเป็นห่วงถึงบอสบิ๊กนะคะ ให้พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็มื้อใดมีข่าวสารอีหยังอัปเดตอีกก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ